เด็กน้อยผู้ที่ต้องสูญเสียครอบครัวคนสำคัญคนสุดท้ายให้กับพวกอสูรสู่การกลายเป็นเสาหลักที่มีอายุน้อยที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์เสาหลักคนสำคัญที่มีเลือดของผู้ใช้ปานตะวันปราณในตำนานที่จะไว้ใช้สยบราชาอสูรมุซันไหลเวียนอยู่ในกายแถมอาจจะยังเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขคนสุดท้ายของผู้ใช้ปราณจันทราอีกหนึ่งปราณในตำนานที่ได้สูญหายไปพร้อมกับผู้ทรยศที่ได้ผันตัวเองไปเป็นอสูรเพื่อที่จะครอบครองความเป็นอมตะเสาหลักเพียงหนึ่งเดียวที่ถูกพระผู้เป็นเจ้ารักและมอบพลังตามชื่อตัวอักษรตัวแรกของเขามาให้มุที่มาจากมุเกนหมายถึงพลังอันไร้ขีดจำกัดและชื่อของเขาผู้นี้ก็คือโทคิโทมุอิจิโร่เสาหลักหมอกนั่นเองครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการการเดินทางของตัวละครซึ่งในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมุอิจิโร่หนึ่งในตัวละครหลักสำคัญจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรและแถมยังเป็นตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดภายในเรื่องด้วยนะครับซึ่งถ้าใครติดตามช่องผมมานานจะรู้ว่าผมอวยน้องแบบสุดตัวเลยนะครับมีเท่าไหร่ all in ให้น้องหมดเลยและในวันนี้เนี่ยก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่ได้กลับมาทำประวัติของน้องอีกครั้งหนึ่งในเวอร์ชันที่มันดีขึ้นด้วยการใส่ข้อมูลเนื้อหาเพิ่มเติมต่างๆที่ถูกอัปเดตมาหลังจากวันนั้นเนี่ยเกือบเป็นเวลา2ปีแล้วนะครับมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลอัปเดตแบบจัดเต็มของน้องมุยให้เลยนะครับแต่แฟนคลับของเสาหลักคนอื่นๆก็ไม่ต้องนอยไปนะครับก็คืออัปเดตจัดเต็มให้ทุกคนนั่นแหละแต่แค่มาพูดในคลิปของน้องมุยเฉยเพราะน้องมุยเนี่ยตัวอวยผมเอง <laughs> ซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ตามธรรมเนียมของช่องเลยนะครับในคลิปนี้เนี่ยมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดคุณยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยครับและเพื่อไม่การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับน้องมุยให้มากขึ้นกันเลยดีกว่า
霞の呼吸。死の形。遺留切り。
จากรูปร่างและเครื่องแต่งกายกันก่อนเลยนะครับสำหรับน้องมุอิจิโร่เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมน้องถึงดูตัวเล็กจังทั้งๆที่เสาหลักคนอื่นๆเนี่ยร่างกายก็ดูตัวโตรูปร่างกำยำคือต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะครับว่ามุอิจิโร่เนี่ยนับว่าเป็นตัวละครที่น่าจะอายุน้อยมากที่สุดแล้วมั้งครับสำหรับในบรรดาเหล่าแนวหน้าของหน่วยพิฆาตอสูรนะคือถ้าเทียบกับไอ้แก๊งสามหน่อยังไงน้องก็อายุน้อยผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าอายุน้อยสำหรับพวกแนวหน้าไม่ใช่ทีม support ข้างหลังนะไอ้ผู้ที่ต้องไปต่อสู้กับอสูรนะผมว่ามุอิจิโร่เนี่ยน่าจะอายุน้อยสุดแล้วหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าน้องมุยอายุเท่าไหร่น้องมุยอายุ14ครับถ้าเทียบกับในชีวิตจริงเนี่ยก็แค่เด็กม.2 ม.3 เองคือน้องมุยเนี่ยมีโอกาสที่ตัวจะสูงได้มากกว่านี้ครับมันยังมีเวลายืดอีกหลายปีเลยแต่ว่าถึงตัวน้องมุยจะตัวเล็กแต่ก็เป็นเล็กแบบพริกขี้หนูนะเพราะถ้าน้องมุยมีโอกาสได้ถอดเสื้อแล้วก็เราจะเห็นมัดกล้ามเนื้อและซิกแพคแน่นๆของน้องครับโดยเจ้ามุยนั้นก็จะไว้ทรงผมปล่อยยาวมีสีผมเป็นสีดำตรงปลายเนี่ยเป็นสีเขียวออกมิ้นท์นะครับซึ่งเป็นสีเดียวกันกับดวงตาของน้องเลยโดยปกติแล้วดวงตาของมุยที่เราเห็นกันเนี่ยมักจะเป็นดวงตาที่แบบเรียบเฉยสุขุมเยือกเย็นใช่ไหมครับแต่นั่นอ่ะคือช่วงก่อนที่น้องจะรู้จักกับทันจิโร่นะคือหลังจากรู้จักกับพวกทันจิโร่เนี่ยก็อาจจะมีหลุดบ้าๆบอๆบ้างพูดให้เข้าใจง่ายก็คือน้องเนี่ยเริ่มยิ้มเป็นนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องเครื่องแต่งกายกันบ้างดีกว่านะครับ เครื่องแต่งกายของมุจิโร่เนี่ยจะเป็นเครื่องแบบทางการของหน่วยพิฆาตอสูรเลยนะ แต่ว่าจะมีการตัดที่แตกต่างจากคนอื่นหน่อยก็คือชุดเนี่ยจะมีขนาดโคร่งหรือที่เรียกว่าแบบหลวมๆไซส์ XL oversize อะไรประมาณนั้น แต่เหตุผลที่น้องใส่ชุดแบบนี้เนี่ยมันมีการบอกไว้จากตัวอาจารย์โกโตเกะผู้แต่งอยู่นะครับ คือน้องมุยเนี่ยเป็นคนที่ตัวเล็กถูกไหมครับ เพราะว่าน้องอายุยังน้อยอยู่เนาะ ทีเนี้ยเวลาต่อสู้กันอะในวงการการต่อสู้มันก็จะมีการดูการเคลื่อนไหวตามข้อต่อต่างๆ เพื่อคาดเดาการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป น้องมุยเนี่ยต้องการใส่ชุดใหญ่เพื่อที่จะปิดบังการเคลื่อนไหวนั่นเองครับ เวลาน้องจะทำอะไรเนี่ยศัตรูจะได้คาดเดาไม่ได้อะไรประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูเรื่องลักษณะนิสัยของมุอิจิโร่กันบ้างดีกว่าครับ ในช่วงแรกที่ผมได้อ่านดาบพิฆาตอสูรเนี่ยผมตั้งนิยามหนึ่งให้กับน้องมุยเลยนะครับ ถึงทุกคนจะรักมากแต่ผมก็กล้าบอกว่าความรู้สึกแรกที่ผมได้อ่านเนี่ยผมรู้สึกยังไงกับน้องมุย ผมนิยามให้น้องมุยว่าเด็กส้นตีน ใช่ครับฟังไม่ผิด คือน้องมุยเนี่ยเป็นเด็กที่ปากหมามากเลยนะครับ และเป็นคนพูดไม่รักษาน้ำใจใคร คือวาจาเนี่ยคมกริบ คือถ้าใครเป็นซึมเศร้าอยู่แล้วมาคุยกับน้องมุยอาจจะไปซุยไซด์ตัวเองเลยก็ได้นะครับ แต่เอาจริงๆแล้วมันก็มีเหตุผลอยู่นะ ที่น้องมีนิสัยแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นปฏิกิริยาป้องกันตัวเองของร่างกายครับที่ว่าตัวน้องสูญเสียความทรงจำในวัยเด็กไปในช่วงที่เขาได้สูญเสียพี่ชายใช่ปะมันก็เผลอไปเอาบุคลิกของพี่ชายมา คือพี่ชายเนี่ยเป็นคนนิสัยส้นตีนแบบนี้แหละ แต่น้องมุยตัวจริงของผมเป็นเด็กที่น่ารักมาก ผมบอกเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะ แล้วพอน้องมุยเนี่ยได้เจอกับทันจิโร่และได้รับความทรงจำกลับคืนมาใช่ปะมันก็ยังมีนิสัยห่ามๆของพี่ชายติดมาอยู่บ้างแหละ แต่ว่าถึงอย่างนั้นเนี่ยมุยก็รู้สึกว่านิสัยนี้ที่ได้มาจากพี่ชายมันเหมือนกับว่าพี่ชายกำลังคอยปกป้องหรืออยู่ข้างๆเขานั่นเองครับ ส่วนน้องมุยที่ได้รับความทรงจำคืนมาก็จะใช้นิสัยแบบเรียบง่ายมากยิ่งขึ้น ก็คือไม่ได้พูดจาขวานผ่าซากหรือทำลายน้ำใจใครนะครับ และยิ่งในภาคการสั่งสอนเสาหลักเราก็จะเห็นครับว่าถึงแม้ตัวมุจิโร่จะอยู่ในตำแหน่งที่เกือบสูงสุดในหน่วยพิฆาตอสูรก็คือเสาหลัก แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ยังเป็นเพียงแค่เด็กอายุ 14 ที่อยากจะลองเล่นอะไรแบบเด็กๆ หรือใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไปมากเลยนะครับ พูดเลยว่าตอนที่ผมเห็นฉากนี้ในภาคการสั่งสอนเสาหลักที่เป็นเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยแอบน้ำตาซึมเหมือนกันนะ ทีนี้เรามาพูดถึงอีเวนต์ต่างๆที่น้องมุยเคยเข้าไปมีส่วนร่วมกันบ้างดีกว่าครับ อีเวนต์ที่1โทคิโทมุอิจิโร่ในอีเวนต์นี้เนี่ยจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของน้องมุยในช่วงวัยเด็กนะครับ ก็คือน้องมุยอ่ะไม่ได้เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของครอบครัวนี้นะ แต่น้องมีพี่ชายนะครับ โดยพี่ชายของน้องเนี่ยชื่อว่ายูอิจิโร่หรือจะเรียกว่ายุยก็ได้ครับ ทั้งสองคนนี้เนี่ยมีนิสัยค่อนข้างเป็นขั้วตรงข้ามเลย คือยูจิโร่เนี่ยเป็นเด็กที่ปากดีเกเร ส่วนมุจิโร่เนี่ยเป็นเด็กที่เรียบร้อยว่านอนสอนง่ายนะครับ โดยทั้งสองคนเนี่ยได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่เป็นครอบครัวที่มีความสุขมากเลยครับ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งคุณแม่เนี่ยเกิดป่วยหนักครับ ตัวคุณพ่อที่ต้องการรักษาคุณแม่ก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าเพื่อหาสมุนไพรให้ และสมุนไพรที่ว่านั้นเนี่ยมันดันไปอยู่บนยอดเขาพอดีครับ คุณพ่อเนี่ยก็เลยจะต้องปีนเขาไป แต่ว่าคุณพ่อดันพลาดท่าพลัดตกเขาลงมาตาย ส่วนคุณแม่ที่ป่วยหนักพอไม่ได้รับยารักษาก็ตายตามคุณพ่อไปติดๆ เลยทำให้ทั้งสองคนเหลือกันเพียงแค่2พี่น้องเท่านั้นครับ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งอามาเนะภรรยาของคุณคายะได้เดินทางมาหาทั้งสองคน และได้บอกความจริงไปว่าทั้งสองนั้นมีเลือดของผู้ใช้ปานตะวันไหลเวียนอยู่ และอยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยมาเข้าร่วมกับหน่วยพิฆาตอสูร แต่ทว่ายูอิจิโร่เนี่ยก็ได้ตะโกนและไล่อามาเนะออกไป ซึ่งการไล่ของยูอิจิโร่นั้นค่อนข้างรุนแรงครับ ในตอนแรกเนี่ยก็ไล่เหมือนหมูเหมือนหมาครับ บางครั้งเนี่ยก็รุนแรงขนาดที่ว่าเอาน้ำสาดคุณอามาเนะไปเลยทำให้น้องมุยเนี่ยก็ต่อว่าพี่ชายของตัวเองไปครับยูอิจิโร่ก็เลยสอนน้องว่าเฮ้ยคิดว่าพวกเรามันสามารถเป็นอะไรแบบนั้นได้วะใช้ชีวิตรอดไปวันๆเนี่ยก็น่าจะดีกว่าไหมแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเมื่อมีอสูรตัวหนึ่งเนี่ยได้ทำการบุกเข้ามาและจัดการกับมุจิโร่และยูอิจิโร่ครับทั้งสองคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของอสูรตัวนั้นโดยทางด้านของยูอิจิโร่ผู้เป็นพี่เนี่ยได้รับบาดแผลสาหัสแต่ว่าตัวเขาก็ยังคงสติไว้เพราะอยากปกป้องน้องมุยครับทางด้านของน้องมุยที่เห็นว่าพี่ชายบาดเจ็บสาหัสก็เหมือนกับเปิดโหมด berserk บ้าคลั่งนะครับและเข้าต่อสู้กับอสูรซึ่งวิธีการจัดการกับอสูรของน้องมุยเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่วิธีที่เราเห็นกันในปัจจุบันถูกไหมเพราะว่าในช่วงนั้นเด็กๆมันยังไม่มีดาบนิจิรินกันนะครับก็คือน้องมุยเนี่ยใช้อาวุธครัวเรือนปกติทำการตรึงร่างอสูรแล้วก็เอาหินแถวนั้นนะครับทุบหัวอสูรไปเรื่อยจนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็แผดเผาอสูรตัวนั้นจนตายไปเลยซึ่งหลังจากการกับอสูรเสร็จน้องมุยเนี่ยก็รีบตรงกลับมาที่บ้านเลยนะครับแต่ทว่าเมื่อมุจิโร่มาถึงในตอนนั้นยูอิจิโร่เนี่ยก็เหมือนสติเลือนลางเต็มทีแล้วครับยูอิจิโร่เนี่ยเลยพูดประโยคนึงขึ้นมาที่ทำให้มุจิโร่นั้นถึงก็ต้องหลั่งน้ำตาประโยคนั้นก็คือพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดช่วยน้องของข้าด้วยน้องของข้านั้นเป็นเด็กที่จิตใจอ่อนโยนผิดกับข้ายิ่งนักน้องข้าอยากทำตัวเป็นประโยชน์แต่ผู้อื่นแต่ข้านั้นก็ขัดแข้งขัดขาน้องไว้เพราะงั้นถ้าหากพระผู้เป็นเจ้าอยากจะลงโทษใครโปรดมอบประทานความตายให้กับข้าและให้น้องข้ารอดจะได้ไหมเพราะข้ารู้ดีว่าชื่อที่แท้จริงของน้องข้าไม่ใช่คำว่ามุที่แปลว่าไร้ค่าแต่มันคือคำว่ามุที่แปลว่าไร้ขีดจำกัด และตัวเจ้าก็คือผู้ที่รับพรจากพระเจ้าให้ใช้พลังอันไร้ขีดจำกัดนี้คอยปกป้องและช่วยเหลือผู้อื่นนะสิ้นสุดคำพูดของยูจิโร่ครับเขาก็ได้สิ้นใจตายในทันทีน้องมุยที่เห็นแบบนั้นก็ได้ร้องไห้เพราะการจากไปของพี่ชายก่อนที่ตัวน้องเนี่ยจะค่อยๆหมดสติตามไปครับแต่ก็ถือว่าโชคดีครับที่ในตอนนั้นอามาเนะเนี่ยได้เดินทางมาตามตื้ออีกครั้งหนึ่งและเธอเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือมุอิจิโร่ไว้ได้ทันเวลาพอดีหลังจากที่มูจิโร่ได้ถูกรักษาจนหายดีนะครับก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะเริ่มค่อยๆสูญเสียความทรงจำและในช่วงเวลานั้นเขาก็ไม่รู้เลยครับว่าการที่เขาสูญเสียความทรงจำไปจะทำให้ตัวเขาเนี่ยเริ่มใช้บุคลิกของพี่ที่เหมือนเป็นคนขวางโลกเป็นคนมองโลกในแง่ลบเนี่ยมาพัฒนาจนเป็นบุคลิกของตัวเองและด้วยที่ว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากครับทางมูจิโร่เนี่ยก็ใช้เวลาไม่เท่าไหร่ก็ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถขึ้นมาเป็นเสาหลักแห่งหมอกได้โดยในตอนนั้นเจ้าบ้านตระกูลอุบุยาชิกิอย่างคุณคางายะได้บอกกับมูจิโร่ไว้ว่าสักวันหนึ่งเจ้าจะได้ความทรงจำของเจ้ากลับคืนมาแต่ว่าเจ้าเนี่ยต้องใช้ชีวิตในแบบที่เจ้าอยากจะเป็นนะซึ่งนี่ก็คือเนื้อหาโดยรวมที่เกิดขึ้นในอีเวนต์โทคิโทมุอิจิโร่ครับแล้วก็มาถึงอีเวนต์ถัดมาครับแต่ว่าอีเวนต์นี้เนี่ยผมเป็นการควบรวม3อีเวนต์เข้าไปด้วยกันนะครับเพราะว่าตัวน้องเนี่ยไม่ได้โผล่มาเยอะมีเพียงแค่ฉากสั้นๆเท่านั้นเองซึ่ง3อีเวนต์ที่ผมเอามารวมก็ได้แก่คฤหาสน์เจ้าตระกูล ศึกรถไฟสู่นิรันดร์แล้วก็ย่าเริงรมย์ครับสำหรับอีเวนต์คฤหาสน์เจ้าตระกูลเนี่ยหลายๆคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นอีเวนต์แรกที่ทำการเดบิวต์หรือเปิดตัวพวกเสาหลักถูกไหมครับซึ่งตัวน้องมุยหรือมุอิจิโร่เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเสาหลักที่ได้เปิดตัวมาพร้อมๆกับเสาหลักทุกคนในอีเวนต์นี้ครับฉากเด่นๆของน้องมุยเนี่ยก็คงจะเป็นตอนที่ทันจิโร่นั้นเหมือนกำลังจะพูดกับคุณคายะแต่พูดมากจนเกินไปครับทางด้านของน้องมุยเนี่ยก็เลยดีดหินใส่ปากเพื่อให้เงียบครับส่วนทางด้านอีเวนต์ศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับก็จะเป็นการปรากฏตัวสั้นของมุอิจิโร่ที่รับรู้ว่าทางด้านของเคียวจูโร่เนี่ยได้ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนทางด้านย่าเรืองลมเนี่ยจะเป็นการกล่าวถึงซะมากกว่าครับอีเวนต์ถัดมาเป็นอีเวนต์ที่ตัวน้องมุยเนี่ยมีบทบาทมากๆเลยนะครับนั่นคืออีเวนต์หมู่บ้านช่างตีดาบสำหรับในอีเวนต์นี้นะครับจะเปิดมาที่ตัวทันจิโร่เนี่ยได้เห็นว่ามุจิโร่กำลังเถียงกับโคเทสึอยู่เหมือนว่าทางด้านของมุอิจิโร่ครับเขาอยากได้กุญแจไปเปิดซ้อมหุ่นฝึกซึ่งหุ่นฝึกนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ่นในตำนานครับเพราะว่ามันจำลองจากท่านซามูไรที่เก่งกาจที่เคยไล่ล่ามุซันได้ในอดีตแต่ด้วยที่ว่าหุ่นตัวนั้นมันเป็นตำนานนะครับเลยทำให้ไร้ซึ่งคนซ่อมครับหมายความว่าโคเทสึเองเนี่ยก็ยังไม่มีความสามารถมากพอที่จะสามารถซ่อมหุ่นตัวนั้นหรือทำให้หุ่นตัวนั้นออกมาสมบูรณ์แบบเหมือนเมื่อก่อนได้เขาเนี่ยก็เลยไม่อยากให้หุ่นพังเพราะด้วยโง่เฮงของน้องมุยอ่ะมันก็ส่อเค้าลางมาแล้วครับว่าน้องมุยมันต้องพังหุ่นทิ้งแน่ๆแต่ทันจิโร่เนี่ยก็พยายามมาห้ามปรามไว้แต่ก็ถูกน้องมุยปากดีใส่และซัดจนสลบไปเลยแหละครับน้องโคเทสึที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจเอากุญแจให้กับน้องมุยไปนะครับและสิ่งที่น้องกังวลเนี่ยก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่าน้องมุยอ่ะมันทำหุ่นพังจริงๆครับ <laughs> หลังจากนั้นเหตุการณ์จะผ่านไปเรื่อยนะครับจนถึงตอนคืนในขณะที่ตัวทันจิโร่กำลังหลับอยู่เนี่ยน้องมุยก็ได้เข้าไปหาและทำการบีบจมูกของทันจิโร่ครับอารมณ์เหมือนไม่มีอะไรทำอะเนาะโดยเหตุผลที่ตัวมุจิโร่ทำการปลุกทันจิโร่นั้นเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการถามหาถึงคุณคานาโมริครับซึ่งคุณคานาโมริที่ว่านี้เนี่ยก็คือช่างตีดาบคนใหม่ของตัวมุจิโร่นั่นเองครับและยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับตัวมุอิจิโร่เนี่ยยังถามกับทันจิโร่ไปอีกด้วยว่านายชอบทำตัวเป็นคนดีอย่างนั้นเหรอทันจิโร่ก็เลยตอบกลับมาว่าถ้าเราทำดีกับคนอื่นสักวันหนึ่งความดีนี้เนี่ยมันก็จะกลับมาหาเราเองทำให้มูจิโร่ครับรู้สึกคุ้นเคยกับคำพูดประโยคนี้เป็นอย่างมากเหมือนเขาเนี่ยเคยได้ยินมันมาจากที่ไหนนะแต่ว่าตัวเขาก็นึกมันไม่ออกก่อนที่ในตอนนั้นจะมีคนเข้ามาแทรกระหว่างบทสนทนาของทั้งสองคนนั่นก็คือฮังเทงูอสูรข้างขึ้นลำดับที่4นั่นเองครับซึ่งตัวน้องมุยก็ไม่รอช้านะครับเริ่มทำการเปิดใช้ปานสายหมอกเข้าโจมตีทันทีบวกกับการช่วยเหลือจากน้องเนซึโกะก็ทำให้น้องมุยเนี่ยสามารถจัดการกับฮังเทงูได้ครับแต่ว่าแทนที่มันจะตายแต่ว่าเจ้าฮันเทนงูนั้นทำการแบ่งร่างกายของตัวเองออกมาและเข้าต่อสู้กับทันจิโร่กับมูจิโร่อีกรอบหนึ่งแต่ว่ารอบนี้ก็เป็นทางฝั่งของน้องมุยที่พลาดท่าถูกพัดของร่างแยกฮังเทงูจนกระเด็นไปไกลเลยนะครับซึ่งระหว่างทางเดินกลับมาช่วยสู้เนี่ยน้องก็ได้เจอกับเด็กคนหนึ่งกำลังต่อสู้อยู่กับอสูรโดยน้องเนี่ยเลือกให้ความสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งคือน้องตั้งใจจะไปดูแลคุณเทจจินที่เป็นหัวหน้าของช่างตีดาบเพราะว่าคุณเทจจินเนี่ยเป็นช่างตีดาบที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วเด็กคนนี้เนี่ยโตไปก็ไม่รู้ว่าเก่งเท่าคุณเทจจินหรือเปล่าปล่อยตายไปก็ได้มั้ง แต่ในตอนนั้นเองคำพูดของทันจิโร่ก็เข้ามาในหัวของน้องมุยเลยทำให้น้องมุยเนี่ยตัดสินใจไปช่วยเหลือเด็กคนนั้นและเด็กคนนั้นก็คือเจ้าโคเทสึนั่นเองครับและศัตรูที่น้องมุยจะต้องต่อสู้ด้วยก็คืออสูรข้างขึ้นลำดับที่5เกียโกะครับอสูรข้างขึ้นที่มีจิตวิปลาสมากที่สุดและมันก็ได้ฆ่าช่างตีดาบไปแล้วมากมายครับซึ่งถ้าตามหลักความเป็นจริงแล้วตัวน้องมุยนั้นก็น่าจะสามารถเอาตัวรอดด้วยตัวของตัวเองได้ครับแต่ว่าในตอนนี้น้องมีภาระอยู่นั่นคือไอ้เจ้าโคเทสึนั่นเองเลยทำให้น้องไม่สามารถต่อสู้กับเกียโกะได้อย่างเต็มที่จนสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวน้องที่พลาดท่าถูกมนต์อสูรโลหิตของเกียโกะกักขังเอาไว้ครับทางด้านของเกียโกะก็ได้เรียกอสูรออกมาอีกครั้งครับโดยมีน้องโคเคสึพยายามช่วยเหลือมุอิจิโร่อย่างเต็มที่นะครับและน้องเนี่ยก็พลาดท่าถูกพวกอสูรโจมตีไปด้วยก่อนที่สุดท้ายแล้วโคเคสึนั้นจะทำการเป่าให้ออกซิเจนเข้าไปในไอ้เจ้าคุกน้ำที่น้องมุยถูกกักขังอยู่และนั่นก็ทำให้ตัวน้องได้รับความทรงจำกลับคืนมาครับและคำพูดที่เขาเคยได้ยินทันจิโร่พูดไปก่อนหน้านี้ที่ว่าถ้าคนเราทำดีแล้วความดีเนี่ยมันจะวนกลับมาหาเราเองซึ่งคนที่เคยพูดประโยคนี้ไว้กับน้องมุยก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่คือพ่อของเขาครับหลังจากที่มุจิโร่ได้ตัวตนของตนเองกลับคืนมารอยปานบนใบหน้าก็ได้ปรากฏขึ้นทันทีตัวมุอิจิโร่ที่สามารถปลุกรอยปานขึ้นมาพร้อมกับได้รับดาบเล่มใหม่มาในช่วงเวลานั้นนะครับก็ทำให้ตัวน้องสามารถไล่ต้อนเกียโกะได้แถมตัวเขาเนี่ยยังได้บุคลิกอ่อนโยนของตัวเองคืนมาแล้วด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเหนือชั้นยิ่งไปกว่านั้นแล้วครับเพราะบุคลิกทั้งหมดของเขาเนี่ยได้หลอมรวมกันแล้วเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นทั้งมุอิจิโร่แล้วก็ยูอิจิโร่ในคนเดียวกันมุอิจิโร่เนี่ยได้ใช้บุคลิกความปากแซบของตัวเองนะครับพูดจาถากถางจนไอ้เจ้าเกียโกะมันของขึ้นแล้วก็เผลอประมาทให้กับน้องมุยครับมุอิจิโร่ก็เลยทำการปิดฉากโดยปราณหมอกกระบวนท่าที่ 7 หมอกลวงจนได้รับชัยชนะมาในที่สุดครับแต่บทบาทในอีเวนต์นี้ของมูจิโร่เนี่ยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะครับเพราะในตอนที่ทันจิโร่ต้องการความช่วยเหลือในการปราบฮันเทนงูก็ได้มูจิโร่เนี่ยแหละครับที่เป็นคนส่งดาบไปให้อีเวนต์ต่อมาการสั่งสอนของเสาหลักในอีเวนต์นี้น้องมุยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีบทบาทเยอะตั้งแต่ในมังงะแล้วนะครับแต่พอในตัวอนิเมะที่ทางสตูดิโอ UFO ได้มาใส่เนื้อหาเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยก็ทำให้บทบาทของน้องมุยเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับเริ่มจากในช่วงแรกก่อนเลยก็แล้วกันนะที่มังงะกับอนิเมะมีเหมือนกันนั่นคือทางด้านของคุณอามาเนะที่เป็นภรรยาของคุณคายะครับได้ทำการเรียกประชุมเสาหลักเพื่อพูดคุยถึงเรื่องรอยปานพิฆาตอสูรโดยคนที่ได้ให้ข้อมูลที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือน้องมุยนั่นเองครับก่อนที่หลังจากนั้นเหล่าเสาหลักเนี่ยก็จะเริ่มเรียกประชุมกันเองอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็พูดคุยกันว่าจะมีการฝึกสอนของเสาหลักเกิดขึ้นโดยตัวน้องมุยเนี่ยก็รับผิดชอบในส่วนของเรื่องการเคลื่อนไหวไปซึ่งในการฝึกของน้องมุยเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าทางสตูดิโอได้เพิ่มฉากเข้ามาครับยกตัวอย่างเช่นในช่วงเนี้ยพวกอสูรไม่บุกโจมตีมาเลยหรือการปรากฏตัวก็น้อยมากๆเลยทำให้น้องมุยกับเหล่าเสาหลักคิดว่ามันน่าจะเป็นลมสงบก่อนพายุจะเข้าน้องมุยเนี่ยก็เลยอยากจะเปิดโรงเก็บดาบครับเพื่อให้เหล่าช่างตีดาบเนี่ยมาทำการดูแลขัดดาบให้มันพร้อมสมบูรณ์เตรียมทำศึกได้ทุกเมื่อซึ่งคุณคายะก็ทำการอนุมัติให้หรือจะเป็นอย่างตอนน้องมุยทำการฝึกซ้อมกับเสาหลักอสรพิษโอบาไนและเสาหลักวายุซาเนมิฉากนี้เองก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับในเรื่องเอฟเฟกต์ต่างๆนะหรือจะเป็นอย่างฉากที่น้องมุยเนี่ยจริงจังในการฝึกสอนมากจนเกินไปจนทำให้เหล่าเด็กๆที่มาเรียนกับน้องมุยเนี่ยเริ่มมีการก่อกลุ่มพูดกันครับว่าแบบน้องมุยใจดีกว่านี้ไม่ได้หรอและคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเนี่ยก็คือทางด้านของทันจิโร่ ที่ดูเหมือนว่าจะถูกใจน้องมุยแบบสุดๆไปเลยแหละครับและหลังจากที่ทำการฝึกสอนเสร็จเด็กก็ยังมีฉากเพิ่มเติมเข้ามาอีกซึ่งคนที่อ่านมังงะมาเหมือนผมเนี่ยเจอฉากนี้เข้าไปน่าจะรู้สึกใจเจ็บไม่ต่างกันครับมันก็คือฉากที่น้องมุยทำการเล่นเครื่องบินกระดาษกับทันจิโร่อารมณ์เหมือนแข่งกันนะครับเพื่ออยากให้น้องมุยเนี่ยพูดจากับคนอื่นดีขึ้นบ้างใส่ใจคนอื่นมากกว่านี้ถึงแม้ในตอนนี้มันจะดีมากขึ้นกว่าเดิมแล้วแต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังเข้าไม่ถึงตัวน้องมุยอะไรประมาณนั้นทันจิโร่กับน้องมุยเนี่ยก็เล่นปาเครื่องบินกระดาษกันครับและด้วยที่ว่าน้องมุยแสดงความเป็นเด็กในส่วนนี้ออกมาก็ทำให้เหล่าเด็กๆที่มาฝึกกับน้องมุยอยากเล่นอยากแข่งด้วยเหมือนกันนะครับกลายเป็นว่าฉากเรียบง่ายนี้เนี่ยมันดันเป็นฉากที่ Impact และทำให้เราใจฟูเป็นอย่างมากครับเพราะมันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าตัวน้องมุยถึงแม้เขาจะเป็นเสาหลักตำแหน่งที่เกือบสูงที่สุดในองค์กรหน่วยพิฆาตอสูรแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เป็นเพียงแค่เด็กอายุ 14 ที่อยากจะมีชีวิตแบบเด็กธรรมดาทั่วไปและรู้จักการเล่นกับเพื่อนๆแค่นั้นเองครับโหพอพูดไปแล้วเนี่ยน้ำตาแอบรื้นเหมือนกันนะซึ่งก่อนที่ตัวทันจิโร่จะทำการเปลี่ยนเสาหลักเพื่อไปทำการฝึกซ้อมในรอบต่อไปนะครับน้องมุยกับทันจิโร่เนี่ยก็ได้มาคุยกันว่าพวกเราเนี่ยจะต้องกำจัดอสูรไปด้วยกันและคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะหลังจากนั้นบทของน้องมุยก็จะหายไปสักพักหนึ่งเลยนะครับจะโผล่มาอีกทีในช่วงที่ตัวมุซันได้บุกมาที่คฤหาสน์ของคุณคายะและคุณคายะเนี่ยได้พลีชีพตัวเองไปและทางด้านของเกียวเมเสาหลักหินผาก็เข้ามาต่อสู้ถ่วงเวลาไว้จนเสาหลักคนอื่นๆเดินทางมาถึงนะครับในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังทำหน้าเหมือนเครียดแค้นอยู่น้องมุยเป็นคนแรกเลยครับที่แบบว่ากูไม่พูดอะไรเยอะกูเปิดปานสายหมอกเข้าใส่แม่งเลยต่อให้เป็นราชาอสูรก็ตามนะครับก่อนที่สุดท้ายไอ้จามุซันเนี่ยมันจะใช้เล่ห์เหลี่ยมให้นาคิเมะทำการใช้มนต์อสูรโลหิตปราสาทไร้ขอบเขตทำการย้ายนักล่าอสูรทุกคนเข้าไปต่อสู้ภายในปราสาทแล้วก็เดินทางมาถึงอีเวนต์สุดท้ายที่ตัวน้องมุยเนี่ยได้มีบทบาทอย่างมากแล้วนะครับอีเวนต์นั้นก็คือปราสาทไร้ขอบเขตครับโดยในอีเวนต์นี้ตอนแรกตัวน้องมุยเนี่ยถูกวาร์ปไปอยู่กับเกียวเมเสาหลักหินผานะครับแต่ในระหว่างที่น้องกำลังวิ่งอยู่นั้นน้องก็ถูกนาคิเมะส่งวาร์ปเข้าไปเจอกับอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 1 ที่มีชื่อว่าโคคุชิโบซึ่งพอทั้งสองคนได้เจอหน้ากันนะครับโคคุชิโบก็ถามไปเลยว่ามุอิจิโร่นั้นชื่ออะไรมุอิจิโร่ก็เลยบอกว่าข้ามีชื่อว่าโทคิโทมุอิจิโร่หลังจากนั้นเนี่ยโคคุชิโบก็เลยบอกความจริงให้ฟังครับว่าสายเลือดของตระกูลโทคิโทนั้นน่าจะมาจากตระกูลซึกิคุนิและดูเหมือนว่าตัวมุจิโร่เองน่าจะเป็นลูกหลานเหลนโหลนของทางโคคุชิโบด้วยครับและจากการปะทะกันนะครับเขาก็สัมผัสได้เลยว่าเด็กคนนี้เนี่ยเติบโตขึ้นและถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากเพราะอายุเพียงแค่ 14 เนี่ยก็สามารถใช้กระบวนท่าได้มากมายรวมไปถึงสามารถคิดกระบวนท่าที่ 7 ของปานสายหมอกได้ด้วยคือในการต่อสู้หลายร้อยปีที่ผ่านมาของโคคุชิโบเนี่ยเขาก็เคยต่อสู้กับเสาหลักหมอกมามากมายครับแต่เขาไม่เคยเห็นเสาหลักหมอกคนไหนใช้กระบวนท่าที่ 7 นี้ได้เลยและที่สำคัญตัวมูจิโร่เนี่ยยังสามารถเบิกรอยปานบนร่างกายได้ด้วยเลยทำให้โคคุชิโบรู้สึกสนใจในลูกหลานคนนี้มากครับเขาเนี่ยเลยอยากเอามูจิโร่นะครับมาเป็นพรรคพวกหรืออสูรให้กับตนเพื่อที่จะคอยรับใช้ให้กับท่านมุซันแต่ว่าแน่นอนล่ะตัวมูจิโร่นั้นมีปณิธานแน่วแน่ครับเขาไม่อยากรับใช้อสูรครับเขาเลยทำการต่อสู้กับบรรพบุรุษของตนแล้วก็พลาดท่าถูกโคคุชิโบนั้นตัดแขนซ้ายจนขาดและเอาดาบเนี่ยเสียบไว้ที่ไหล่ขวาปักกับเสาไว้ แต่ว่าในตอนนั้นเองตัวเกนยะซาเนมิแล้วก็เกียวเมได้เข้ามาช่วยเหลือมุอิจิโร่ไว้ได้ทันเวลาพอดีทางด้านของเกนยะและมุชิโร่ที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยก็ปล่อยให้เกียวเมและก็ซาเนมิต่อสู้กับโคคุชิโบไปก่อนครับทั้งสองคนเนี่ยก็ขอพักยกกันแป๊บหนึ่งเนื่องจากบาดเจ็บใช่ไหมทางด้านของมุจิโร่เนี่ยก็เริ่มทำการพันแขนของตัวเองนะครับหยุดเลือดไว้แล้วก็พันบาดแผลที่ไหล่ขวาที่ถูกเอาดาบเสียบไว้ที่เสาตอนนี้ตัวเขารู้ดีครับว่าเลือดของเขาเนี่ยมันเริ่มไหลไม่หยุดแล้วและตัวเขายังเป็นเด็กอยู่ร่างกายเขาไม่ได้มีเลือดเยอะไม่ได้มีร่างกายที่หนาขนาดที่ว่าจะอดทนได้นานขนาดนั้นทางด้านของมุอิจิโร่ที่รู้ว่าตัวเองใกล้ตายนะครับเขาอยากทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นประโยชน์มากที่สุดเพื่อที่จะให้นักล่าอสูรคนอื่นๆที่ยังมีชีวิตรอดนะครับไม่จำเป็นจะต้องแบกรับภาระมากจนเกินไปเขาเลยตัดสินใจนะครับเขาต่อสู้กับโคคุชิโบอีกครั้งหนึ่งโดยรอบนี้เนี่ยเขาตั้งใจว่าเขาจะทำอะไรก็ได้เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวจังหวะหรือเศษเสี้ยวความหวังให้กับเกียวเมียหรือซาเนมิก็ได้ครับเพื่อที่จะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยสามารถปิดฉากโคคุชิโบได้แล้วด้วยการประสานการโจมตีของทั้ง4คนได้แก่มุจิโร่เกียวเมซาเนมิแล้วก็เกนยะครับทำให้ในที่สุดเนี่ยมูอิจิโร่สามารถเอาดาบเข้าไปแทงที่สีข้างของโคคุชิโบได้แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องแลกมากับขาข้างหนึ่งครับคือตอนนี้เนี่ยร่างกายของน้องโคตรบอบช้ำทางด้านของโคคุชิโบที่ถูกไล่ตอนก็ไม่มีทางเลือกอื่นครับเขาได้ทำการปล่อยดาบออกมาจากร่างกายของตัวเองซึ่งหนึ่งในดาบนั้นเนี่ยก็ดันบังเอิญไปฟาดโดนร่างกายของมูจิโร่พอดีทำให้น้องเนี่ยตัวขาดครึ่งใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดตัวขาดครึ่งเลยแต่ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ครับมูจิโร่ยังไม่ตายในทันทีครับเขายังคงตั้งสติไว้ได้และเขาคิดว่าก่อนที่เขาจะหมดลมหายใจนั้นเขาอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเปิดโอกาสให้ซาเนมิและเกียวเมได้ปิดฉากโคคุชิโบซะในตอนนั้นเนี่ยน้องได้ใส่แรงของตัวเองไปอย่างเต็มที่จนดาบของเขาค่อยๆกลายเปลี่ยนเป็นดาบสีชาติหรือดาบสีแดงขึ้นมาซึ่งดาบสีแดงนี้มีคุณสมบัติในการสร้างพลังทำลายอันสุดแสนจะรุนแรงให้กับพวกอสูรครับจนเปิดโอกาสให้ซาเนมิและเกียวเมสามารถตัดหัวเขาได้ครับแต่ถึงจะตัดหัวมาแล้วเนี่ยโคคุชิโบก็ยังไม่ตายอยู่ดีจนสุดท้ายแล้วนะครับดูเหมือนว่าดาบแดงสีชาติของตัวน้องมุจิโร่เนี่ยจะเริ่มค่อยๆส่งผลครับร่างกายของโคคุชิโบเริ่มค่อยๆสลายจากสีข้างที่ถูกน้องมุจิโร่แทงไปก่อนหน้านี้ครับและร่างกายของเขาเนี่ยก็ค่อยสลายไปเรื่อยจนในที่สุดทั้ง4คนก็สามารถจัดการกับโคคุชิโบอสูรข้างขึ้นลำดับที่1ได้แต่จริงๆผมเคยพูดไปในคลิปการตายของพวกอสูรข้างขึ้นแล้วนะครับว่ามันมีหลายปัจจัยผสมกันนะคือดาบน้องมุยอ่ะส่งผลก็ถูกเพราะดาบน้องมันเป็นดาบตัดฮิวถูกปะที่ร่างกายโคคุชิโบสลายจากสีข้างก่อนก็มาจากดาบของน้องนั่นแหละแต่ว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันมาจากการที่ตัวโคคุชิโบอ่ะได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงของตัวเองและไม่มีใจในการจะต่อสู้ต่อไปอ่ะอารมณ์เหมือนยอมตายด้วยนะครับคือหลายๆอย่างมันผนวกกันคือที่ต้องอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้ผมกลัวหลายๆคนจะเข้าใจผิดคิดว่าน้องมุยเนี่ยเป็นคีย์หลักสำคัญในการกำจัดโคคุชิโบนะครับถ้าถามว่าใช่ไหมมันก็ไม่เชิงขนาดนั้นอารมณ์ว่าเหมือนหลายๆอย่างผสมรวมกันมากกว่าครับและถึงแม้การต่อสู้ในครั้งนี้พวกเขาจะสามารถกำจัดอสูรข้างขึ้นลำดับที่1ได้ก็จริงแต่มันก็ต้องแลกมากับการเสียสละของน้องมุยแล้วก็เกนยะครับหลังจากที่มูจิโร่ตายวิญญาณของเขาเนี่ยก็ได้ไปพบกับพี่ชายยูอิจิโร่ในอีกฟากฝั่งหนึ่ง ในตอนนั้นยูจิโร่ได้บอกกับน้องว่าเอ็งทำบ้าอะไรลงไปวะทำไมโง่ขนาดนี้เอ็งเพิ่งเป็นเด็กอายุ14เองนะทำไมถึงต้องต่อสู้จนตัวตายด้วยทำไมไม่หนีไปล่ะมุอิจิโร่เนี่ยก็เลยร้องไห้ไปครับแล้วก็บอกว่าผมไม่อยากให้พี่มาว่าผมเลยนะว่าผมเป็นคนไร้ค่าพอได้เห็นน้ำตาของน้องยูอิจิโร่เนี่ยก็เผยนิสัยที่แท้จริงครับเหตุผลที่เขาดูเหมือนเป็นคนขวางโลกมองโลกในแง่ลบมาทั้งหมดเนี่ยนั่นก็เพื่อปกป้องน้องชายของตัวเองมุอิจิโร่เนี่ยก็เลยบอกกับพี่ชายไปว่าเหตุผลที่พวกเราเกิดมาก็เพื่อมีความสุขไม่ใช่หรอพี่จากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เข้ามากอดกันครับก่อนที่เหตุการณ์จะตัดกลับมาในชีวิตจริงที่เกียวเมนั้นได้เอาผ้าขาวมาปิดหน้าของมูจิโร่ไว้และเขาได้สัญญากับมูจิโร่ว่าถึงแม้ตัวเจ้าจะเป็นเด็กเพียงแค่อายุ14แต่ตัวเจ้านั้นก็ช่างน่านับถือยิ่งนักการตายของเจ้าจะไม่สูญเปล่าวันนี้พวกเราจะต้องฆ่ามุซันให้ได้แล้วก็เดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับนั่นคือพลังและความสามารถของน้องมุยครับสำหรับน้องมุยนั้นจะถือว่าเป็นเสาหลักคนแรกครับที่สามารถเบิกรอยปานพิฆาตอสูรได้ดังนั้นความสามารถเกี่ยวกับรอยปานพิฆาตอสูรน้องมุยเองก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับทีนี้เรามาพูดถึงความสามารถถัดมาที่เป็นความสามารถหลักของน้องกันดีกว่าครับสิ่งนั้นก็คือปราณสายหมอกนั่นเองครับโดยตัวอาจารย์โกโตเกะผู้แต่งของเรื่องเคยบอกไว้นะครับว่าปราณสายหมอกถือว่าเป็นปราณเล็กที่แยกย่อยออกมาจากปราณวายุที่เป็นปราณสายหลักอีกทีหนึ่งครับโดยกระบวนท่าของปราณสายหมอกจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 กระบวนท่า ซึ่งกระบวนท่าที่ 1-6 จะเป็นกระบวนท่าดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับส่วนกระบวนท่าที่7เนี่ยจะเป็นกระบวนท่าพิเศษที่น้องมุยคิดค้นขึ้นมาเองครับเริ่มจากกระบวนท่าที่ 1 เมคาเลื่อนนภาเป็นกระบวนท่าแทงที่หันดาบตั้งฉากกับตนชี้ใบดาบขึ้นฟ้าโดยน้องมุยได้ใช้ท่านี้ให้พวกเราเห็นในตอนที่น้องพยายามจะทำลายคุกน้ำของเกียโกะนั่นเองครับแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นผลนะกระบวนท่าที่ 2 สายหมอก 8 ทิศเป็นท่าฟันต่อเนื่องหลายต่อหลายครั้งโดยน้องมุยได้ใช้ท่านี้หลังจากที่ตัวเองได้รับความทรงจำกลับคืนมาเพื่อทำลายคุกน้ำของเกียโกะแล้วก็เป็นท่าที่ได้ผลด้วยครับเพราะด้วยท่านี้เองก็ทำให้น้องมุยสามารถหลุดออกมาจากคุกน้ำของเกียโกะได้กระบวนท่าที่ 3 สะบั้นสายหมอกโดยท่านี้เนี่ยตัวน้องมุยจะทำการฟันเป็นรูปวงกลมด้วยความเร็วเหมือนกับปัดหมอกให้สลายหายไปซึ่งเจ้าท่านี้ความพิเศษของมันก็คือสามารถใช้ปัดป้องการโจมตีอื่นๆได้นั่นเองครับกระบวนท่าที่ 4 ผ่าสายหมอกเป็นกระบวนท่าที่ต้องใช้เทคนิคและความเร็วขั้นสูงในการพุ่งเข้าไปทำการโจมตีศัตรูใน1การโจมตีครับกระบวนท่าที่ 5 ทะเลหมอกโจมตีต่อเนื่องซ้ำไปซ้ำมาด้วยความเร็วสูงทำลายการโจมตีที่พุ่งเข้ามาโดยการเคลื่อนไหวนี้จะเหมือนถูกหมอกจำนวนมากเข้าปกคลุมทั่วทุกพื้นที่กระบวนท่าที่ 6 หมอกแสงจันทร์จะเป็นกระบวนท่าที่เหมือนกับเป็นการฟันที่ถูกหมอกปกคลุมไปเป็นวงกว้างซึ่งพลัง damage เนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะครับเพราะมนต์อสูรโลหิตของเกียโกะที่สามารถเรียกปลามาเป็นหมื่นๆตัวได้เนี่ยสามารถถูกน้องมุยจัดการได้ด้วยกระบวนท่านี้เนี่ยแหละครับแล้วก็เดินทางมาถึงกระบวนท่าสุดท้ายกันแล้วนะครับกระบวนท่าที่ 7 หมอกลวงเป็นกระบวนท่า original ที่น้องมุยได้คิดค้นขึ้นมาเองครับซึ่งเจ้าหมอกลวงนี้เนี่ยมันจะเป็นกระบวนท่าที่ตัวผู้ใช้หรือน้องมุยนะครับทำการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสลับกับช้าเพื่อสร้างภาพลวงตาขึ้นมาคล้ายๆกับสายหมอกที่ปกคลุมศัตรูไว้ ก่อนตัวผู้ใช้นั้นจะหาจังหวะทีเผลอทำการพุ่งเข้าไปและปิดฉากในหนึ่งดาบใส่เป้าหมายครับซึ่งกระบวนท่านี้นับว่าเป็นกระบวนท่าที่แกร่งที่สุดของปานสายหมอกแล้วนะโดยอันนี้เนี่ยเราอ้างอิงจากคำพูดของโคคุชิโบอสูรข้างขึ้นลำดับที่1ครับและนี่ก็คือประวัติการเดินทางทั้งหมดของน้องมุยเสาหลักแห่งสายหมอกเด็กหนุ่มผู้ถูกพระเจ้าประทานพรสวรรค์ทำให้ตัวเขานั้นได้กลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งและอายุน้อยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของหน่วยพิฆาตอสูรเป็นไงบ้างครับผมหลังจากได้รับชมคลิปนี้ไปแล้วคิดเห็นยังไงกับน้องมุยกันบ้างก็ลองคอมเมนต์ชมกันเข้ามาเยอะนะครับย้ำว่าชมเท่านั้นนะไม่รับความเห็นต่าง <laughs> หยอกหยอกหยอกคิดยังไงกับน้องมุยเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เต็มที่เลยนะครับชอบน้องตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็บอกมาได้เลยครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้ดูประวัติการเดินทางของตัวละครตัวอื่นจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรก็สามารถกดรับชมกันได้แล้วผ่านตรงที่กำลังแสดงอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับในคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจออีกทีในคลิปหน้าใครร้อง มิดบอลร้องทำไมลูกเพราะอัดเสียงอยู่